สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้เราจะมาดูในส่วนของการทำแบบทดสอบออนไลน์นะคะว่าในการทำแบบทดสอบออนไลน์ เนี้ยเรา จะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ อย่างเช่นในรายวิชา MA 1003 นะคะ เขากำหนดให้นักศึกษาเข้ามาทำแบบทดสอบออนไลน์นะคะ อันแรกเลยก็คือ เรื่องของลำดับขั้นตอนการคำนวณนะคะ นักศึกษาก็คลิกเข้าไปที่ตรง แบบทดสอบตรงนี้นะคะ ก็จะมีคำชี้แจงนะคะ ซึ่งนักศึกษาก็ควรที่จะอ่านก่อนที่จะลงมือทำนะคะ ว่าเขามีคำชี้แจงว่าอะไรนะคะ แล้วเราจะมาดูว่า ในคำชี้แจงนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือมีจุดประสงค์แบบทดสอบนะคะ อาจจะมีบอกให้นักศึกษาจะต้องศึกษา นะคะ ว่าศึกษาวิธีการที่จะทำข้อสอบออนไลน์ก่อนที่จะลงมือทำเพราะว่า ถ้านักศึกษาทำไปแล้วเกิดผิดพลาด มันก็จะเสียโอกาสนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า เห็นตรงนี้ไหมคะ attempt around two ก็หมายความว่าแบบทดสอบนี้อนุญาตให้เขาทำได้ 2 ครั้ง นะคะ หมายความว่าถ้าครั้งที่ 1 นักศึกษาทำไปแล้วคะแนนไม่เป็นที่พอใจ ก็อาจจะทำได้อีกครั้งหนึ่ง มีโอกาสให้แก้ตัวได้อีกครั้งหนึ่ง หรือใครทำครั้งแรกแล้วไม่อยากทำครั้งที่ 2 ก็ไม่ต้องก็ได้นะคะ อันนี้ก็คืออนุญาตให้ทำ2ครั้ง แบบทดสอบตรงนี้นะคะ จะเปิดให้ทำในวันที่ 20 สิงหา 2015 ก็คือ 20 สิงหานี้นะคะ เวลาเที่ยงคืนจนถึงวันที่ 29 สิงหาเวลา 2 ทุ่ม นะ มีเวลาทำแบบทดสอบ 30 นาทีด้วยกัน นะคะ นี่คือรายละเอียดที่นักศึกษาจะต้องใส่ใจนะคะ Grade Method คะแนนสูงสุดก็หมายความว่าถ้านักศึกษาเข้าทำ2ครั้ง เราจะคิดที่คะแนนสูงที่สุด นะคะ นี่คือ detail ที่นักศึกษาจะต้อง ศึกษาให้ดีนะคะ ว่าเริ่มเมื่อไหร่ปิดเมื่อไหร่แล้วมีเวลาทำเมื่อไหร่นะคะ สมมุติว่า ตอนนี้ถึงเวลาที่ทำแบบทดสอบ เมื่อถึงเวลาที่ทำแบบทดสอบนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ย นะคะ นักศึกษาจะเจอปุ่มที่ ให้เข้าไปทำแบบทดสอบได้นะคะ อย่างอันนี้ครูเข้ามาในฐานะของครูนะคะ ครูก็สามารถที่จะพรีวิวแบบทดสอบได้นะคะ เราก็จะคลิกเข้าไปดูแบบทดสอบกันนะคะ แล้วเขาจะถามว่าแน่ใจนะว่าจะทำ คุณมีเวลาที่จะทำแบบทดสอบแค่2ครั้งอย่างที่ครูบอกนะคะ แล้วถ้าทำแล้วจะ กลับมาเริ่มต้นใหม่ไม่ได้นะ ก็หมายความว่าถ้าสมมติคลิกเข้าไปแล้วไม่อยากทำคลิกออกมาเนี่ยมันนับ1ทันที คุณยังไม่ได้ทำแบบทดสอบ แต่คุณคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยมันนับ1ทันที เสียโอกาสทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นต้องแน่ใจแล้วว่าเราจะทำจริงๆ เราถึงเริ่มนะคะ ก็เริ่ม start attempt เลยนะคะ พอ start attempt ปุ๊บเข้าไปก็จะเจอแบบทดสอบนะคะ โดยปกติแบบทดสอบก็จะมี 10 ข้อ แล้วก็มี 1 ข้อเป็นข้อพิเศษ รวมเป็น 11 ข้อ นะคะมันพูดง่ายๆโดยรวมก็คือมี 11 ข้อนักศึกษาดูตรง Quiz Navigation ตรงนี้ได้มี 11 ข้อนะคะ แล้วเวลาตรงนี้เหลือเวลาเหลือนะคะ เวลาเหลือนะคะ วันนี้เหลือเวลาอีก 29 นาทีนะคะ ในข้อที่1นะคะ ในข้อที่ 1 ข้อนี้เนี่ยนักศึกษาจะต้องศึกษาให้ดีนะคะ เพราะเขาบอกว่าข้อนี้เนี่ยมันไม่มีคะแนนให้นะ แต่ถ้านักศึกษาไม่กรอกนะคะ หรือว่ากรอกผิดเนี่ยคะแนนจะเป็นศูนย์ทันทีนะคะ เรามีข้อนี้ขึ้นมาเพื่ออะไร เพราะว่าเวลานักศึกษาเนี่ยกรอกโปรไฟล์ตอนสมัครล็อกอินเข้ามาสมัคร e-learning เนี่ยนะคะเข้ามาเนี่ยบางคนก็ใช้ชื่ออะไรที่ไม่สื่อกับตัวเองนะคะ หรือใส่รหัสประจำตัวอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่สื่อกับตัวเองบางคนก็ใส่เพราะขี้เกียจเขียนขี้เกียจพิมพ์ก็ใส่ไปมั่วๆให้มันมีครบทุกช่องนะคะ ซึ่งตรงนี้ครูก็ไม่สามารถที่จะตามไปบอกนักศึกษาได้ว่าให้ใส่ให้ถูกต้องให้เรียบร้อยทุกคน เพราะบางคนก็ทำบางคนก็ไม่ทำและเนื่องจาก e-learning มันมีหลายวิชาที่เขาใช้งาน อาจารย์บางท่านก็บอกว่าในช่องรหัสประจำตัวต้องกรอกแบบนี้นะ พอนักศึกษากรอกแบบนี้อาจจะไปกระทบกระเทือนกับอีกวิชาหนึ่งที่เขาไม่ได้อยากให้นักศึกษากรอกแบบนี้นะคะ ก็เลยครูก็เลยมาคิดว่าถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ละกัน ในข้อสอบข้อแรกเนี่ยครูให้นักศึกษาใส่รหัสประจำตัวของนักศึกษาเลย โดยไม่ต้องระบุสาขานะคะ อย่างเช่นนักศึกษารหัส 581261 สมมุติ นักศึกษาก็คีย์เข้าไปเลย 581561 เมื่อกี้ครูบอก2เหรอคะอ่ะ581561 นักศึกษาก็คีย์เข้าไปเลยนะคะ ไม่ว่านักศึกษาสาขาก็คีย์เข้าไปโดยไม่ต้องระบุสาขาต่อ ข้อนี้สำคัญมากๆนะคะ ย้ำ เพราะว่าข้อนี้จะเป็นตัวคีย์เป็นตัว index ของครูที่ครูจะใช้ในการให้คะแนน ถ้านักศึกษากรอกรหัสของนักศึกษาผิด ไม่มีคะแนนให้เลยนะคะศูนย์เลย หรือไม่กรอกก็ศูนย์เลยเช่นกันทำมา 10 ข้อได้เต็ม 10 คะแนน แต่นักศึกษาไม่ทำข้อที่ 1 ก็ศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถือว่าเป็นข้อที่มีคะแนนสำคัญมาก เพราะฉะนั้นการที่ครูบอกว่ามันไม่มีคะแนนให้ก็หมายความว่าตอนทำแบบทดสอบเนี่ย10 ข้อ 10 คะแนน แต่มันมี 11 ข้อใช่ไหมคะ แต่ไอ้ข้อนี้ถ้าคุณไม่ทำคะแนนทั้งหมดจะหายไปเลยนั้นต้องระวังให้ดีนะคะ จากนั้นในข้ออื่นๆนักศึกษาก็อ่านคำตอบนะคะ แล้วก็เติมลงไปนะคะ เขาถามอะไรนักศึกษาก็เติมลงไปนะคะ ครูก็จะเติมคำตอบนะคะ เติมลงไป ก็ไล่ทำไปเรื่อยๆนะคะ นักศึกษาอ่านทำโจทย์เสร็จก็ตอบคำถามลงไปนะคะ พิมพ์เฉพาะตัวเลขลงไป พอนักศึกษาทำครบ สมมตินักศึกษาทำครบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงปุ่มด้านล่างมันจะมีคำว่าต่อไปนะคะ สมมุติว่านักศึกษาทำครบเสร็จเรียบร้อยนะคะนักศึกษาก็คลิกต่อไป ในหน้านี้นะคะในหน้านี้จะเป็นการสรุปรวมนะคะจะเห็นว่าคำถาม 11 ข้อ นะคะข้อที่ 1 answer safe คือตอบแล้ว ข้อ 2 ตอบแล้ว 3 ตอบแล้ว 4 ตอบแล้ว 5 ตอบแล้ว 6 ตอบแล้ว 7 ตอบแล้ว 8 ตอบแล้ว 9 ตอบแล้ว 10 ตอบแล้ว 11 not yet answer คืออ้าวยังไม่ได้ตอบลืม นะคะข้อที่ 11 ลืมตอบนะคะไม่ต้องตกใจเวลายังเหลือเห็นไหมเวลายังเหลือเราก็ return to attempt ก็คือกลับไปใหม่อีกรอบ นะคะ นักศึกษาอาจจะบอกว่าอุ๊ยเราลองเช็คคำตอบใหม่อีกรอบนึงไหมก็สามารถตรวจทานได้นะคะก็นั่งไล่ตรวจทานไปนะคะแล้วก็ข้อไหนที่ยังไม่เติมคำตอบก็เติมเข้าไปนะคะแล้วก็คลิกต่อไปอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็จะพบว่าตอนนี้คำตอบครบหมดแล้วนะคะถ้านักศึกษาแน่ใจแล้วไม่เช็คแล้วไม่กลับไปดูคำตอบแล้วว่าโอเคเอาละมั่นใจละ ก็ส่งคำตอบนะคะถ้านักศึกษากดปุ่มนี้จะถือเป็นการยุติทุกอย่างนะคะ ระบบก็จะเตือนอีกรอบหนึ่งนะคะการนักศึกษาพลาดแน่ใจนะว่าจะส่งคำตอบ นะคะท่านบอกโอ้แน่ใจแล้วล่ะก็กดส่งคำตอบ พอส่งคำตอบเสร็จปุ๊บนะคะระบบก็จะทำการสรุปคะแนนให้นักศึกษานะคะว่านักศึกษาเข้าทำเมื่อไหร่เริ่มทำเมื่อไหร่นะคะใช้เวลาไปเท่าไหร่ได้คะแนนเท่าไหร่ในที่นี้นี่ครูไม่ได้เลยเพราะว่าครูคลิกมั่วนะคะครูกดลงไปมั่วๆนะคะไม่ได้คิดอะไร นะคะนี่ก็ จะเป็นสรุปนะคะนอกนั้นเราก็จะดูได้ว่าไอ้ข้อไหนบ้างที่เราผิดข้อไหนบ้างที่เราถูกอันนี้ครูทำผิดหมดเลยเพราะครูไม่ได้คิดเลยสักข้อนึงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักศึกษาก็จะดูได้เอ๊ะข้อนี้เราผิดอะไร นะคะ ส่วนคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยจะยังไม่เฉลยให้ นะคะนักศึกษาสามารถกลับมาดูคำตอบที่ถูกต้องได้หลังจากที่เราปิดระบบทดสอบแล้วก็คือหลังจากวันที่ 29 ไปแล้วก็คือเมื่อระบบมันปิดการทำแบบทดสอบแล้วเนี่ยนักศึกษาเข้ามาอีกรอบหนึ่งในส่วนของแบบทดสอบตรงนี้นักศึกษาก็จะ เห็นว่าคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยมันเป็นอะไรนะคะสำหรับเรื่องของการทำข้อสอบ ออนไลน์ก็น่าจะมีเท่านี้นะคะสิ่งที่สำคัญที่ครูจะขอกล่าวย้ำอีกรอบหนึ่งก็คือในส่วนของข้อที่1นะคะจะสังเกตว่าตอนเราตรวจเนี่ยข้อที่1ไม่มีคะแนนให้นะคะไม่มีคะแนนให้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าข้อนี้ไม่มีคะแนนให้แต่นักศึกษาต้องใส่ให้ถูกนะคะว่านักศึกษารหัสอะไรมิฉะนั้นแล้วเนี่ย คะแนนของนักศึกษาก็จะหายหมดเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็น keyword สำคัญที่ครูจะดึงคะแนนของนักศึกษาจากระบบก็ น่าจะมีเท่านี้นะคะสำหรับเรื่องของการทำแบบทดสอบออนไลน์ถ้าเกิด นักศึกษาท่านใดยังสงสัยอยู่ก็สอบถามกับอาจารย์ผู้สอนได้นะคะวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ